กลับมาอีกครั้งกับสัมมนา Elliott Wave เครื่องทำเงินรุ่นที่ 3 ตอนไล่ล่าหา 3 โดยครูไก่กนิษฐารอดดำ กับลูกเล่นที่มากกว่าเดิม พร้อมทีม support สำหรับมือใหม่ รีบจองด่วนวันนี้ โทร 086 490 2823 หรือทาง LINE ID แล้วพบกันวันที่ 3 4 และ 10 ตุลาคมนี้ ที่โรงแรมแมนดารินสามย่านที่เก่าเวลาเดิม จัดโดย Business Line and Life ชีวิตธุรกิจที่มีความสุข
สวัสดีครับ
ค่ะตลาดแบบนี้พี่เด็กแนวมีคำแนะนำยังไงดีคะ
ก็ยังมองลงอยู่นะ rebound ขึ้นมาก็ดีให้เราจับเป็นรอบไป ตลาดยิ่งเหวี่ยงนักลงทุนยิ่งจับรอบได้
ค่ะ อ่า
อย่าไปกลัวคือการเล่นในรอบเหวี่ยงเนี่ยเป็นรอบการทำเงินนะฮะแล้วก็ลงมาเราค่อยรับก็จับเป็นรอบๆไปดีที่สุดนะฮะ
รอบทำเงินเนาะ
ใช่เป็นรอบทำเงินเพราะตลาด
<chuckles>
โดยวิธีการจับจังหวะหุ้นเนี่ย เราสามารถจะทำเงินได้ในช่วงตลาดเหวี่ยงตัวครับถ้าตลาดนิ่งเนี่ยจะทำเงินไม่ค่อยได้
ค่ะ
แต่ว่านั้นก็ให้จับรอบแบบนี้ไปดูกราฟดูเทคนิคประกอบ
อืม
เป็นราย5นาที15นาทีประกอบไปจะช่วยได้แล้วก็
ค่ะ
พยายามเลือกหุ้นที่ volume ดี นะครับมีแรงซื้อกลับเข้ามาแล้วก็เราจับรอบสั้นๆไปถ้ามี story กำกับได้ด้วยยิ่งดีเลย
ค่ะ
นะ มีหุ้นตัวหนึ่งนะครับวันนี้มีข่าวโผล่ออกมาตามห้องค้า
ค่ะ
แล้วข่าวนั้นน่าสนใจมาก
อืม
นะฮะ ผมมานั่งดูตัวเลขกับข่าวแล้วที่ผมได้ประเมินมาเนี่ยมันใกล้เคียงที่ผมประเมินตั้งแต่แรกแล้วเป็นข่าวที่ออกมาเนี่ยผมว่าน่าสนใจสำหรับหุ้นตัวนี้
ค่ะ
นะหุ้นตัวนี้ก็คือหุ้นบริษัท นิปปอน
นิปปอนนะคะ
แพ็ค นิปปอนแพ็ค
นิปปอนแพ็ค
ตัวนี้เนี่ยเขาทำ packaging แต่ว่าในช่วงต้นเดือนที่ผ่านมาเนี่ยซื้อบริษัททีลักฟู้ดนะฮะ
ค่ะ
ทีลักคือทีลักนั่นแหละไทยลักนั่นแหละฟู้ดนะฮะซื้อบอลหนึ่งบริษัทก็แสดงว่าเขาจะไปทำ
อืม
food
อือฮึ
แล้วปรากฏว่าวันนี้เนี่ยปรากฏข่าวว่าตัวนิปปอนเนี่ย คือเป็นข่าวในห้องค้านะฮะแต่จริงไม่จริงยังไม่ทราบแต่เป็นข่าวในห้องค้าบอกว่านิปปอนเนี่ยคือตัวนี้นิปปอน
ค่ะ
NPP นี่แหละ
ค่ะ
ไปซื้อ ไก่ทอด A&W ครับ
A&W
A&W บ้านเรานี่แหละ
อืม
คือนิปปอนไปซื้อแฟรนไชส์ตัวนี้มาเลย
ค่ะ
ซึ่ง อันนี้เป็นข่าวที่น่าสนใจเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็เคยมีข่าวเหมือนกันว่าบริษัทจะไปซื้อ food ที่เป็น chain แบบนี้เข้ามา
ค่ะ
น่าสนใจเพราะว่าตัวของ AW เนี่ยเป็นบริษัทหนึ่งที่มียอดขายประมาณปีนึง
อือฮึ
ในบ้านเราประมาณเกือบพันล้านนะครับ
ค่ะ
ก็ถือว่าเยอะที่จะทำให้นิปปอนเนี่ย
อ๋อ
จะมีกำไรจากตัวนี้เนี่ยในการ take AW เข้ามาเนี่ยนะครับ กำไรปีนึงเนี่ยน่าจะอยู่เข้ามาประมาณสัก200ถึง250ล้านฮะ ถ้ากำไรประมาณเท่านี้ขานิปปอนควรจะ4บาทนะครับ
อืม 4 บาทเลยเหรอคะ
ควรจะ4บาทถ้ากำไรเข้ามาจริงๆตามนี้ต้องรอดูข่าวนิดหนึ่งว่าเป็นยังไงบ้างแต่ถือว่าน่าสนใจเพราะว่า
ค่ะ อืม
นิปปอนเนี่ยมุ่งไปทางฟู้ดจริงๆแล้ว นะครับก็ราคาก็คือราคาที่คุยกันในอนาคตแต่ว่าในเรื่องของการ
ค่ะ
trading หุ้นเราก็ต้องจับเป็นรอบๆไป
อาค่ะ
ผมให้แนวต้านของนิปปอนตรงนี้นะฮะ2.40 บาท
ต้าน2.40 บาทนะคะ
ใช่ครับคนที่ซื้อนิปปอนไป มีจุดในการ cut ครับถ้าเกิดคือตรงเนี้ย2บาท10 2บาท12กับ2บาท40เนี่ยต่างกันประมาณสักเกือบ30ตังค์นะฮะ
ค่ะ
ถ้าเขามี upside 30ตังค์แต่ถ้าเกิดซื้อไปแล้วราคาหุ้นหลุด2บาทเลิกเท่ากับว่าเรา
หลุด
loss แค่10ตังค์แต่เรามีกำไรประมาณสัก 30-40ตังค์คุ้มกว่า
10 ตังค์ อ๋อ
นะครับก็น่าสนใจสำหรับตัว NPP นะครับก็จับเป็นรอบไป
ค่ะ อืมแต่สำหรับข่าวก็ยังไม่ได้ confirm ใช่ไหมคะ
ข่าวเป็นค่าคง confirm ลำบากแต่ว่าดูจากตัวเลขหรือดูจากกระแสที่เคยมีก่อนหน้านี้ผมว่าใกล้เคียงพอสมควรนะครับก็จับเป็นรอบไปดีที่สุดนะครับเพราะตลาดเองก็ยังเหวี่ยงตัวอยู่
<chuckles> ค่ะ อืม อืมค่ะก็เข้าไปซื้อในราคานี้ได้เนาะ
ครับวันนี้ฝาก ใช่ครับก็มีจุดในการ
ค่ะ
cut ด้วยนะครับ
ค่ะ
ครับ NPP ครับวันนี้ครับ
NPP ค่ะพี่เด็กแนวถามตัวอีกตัวหนึ่งได้ไหมคะ AJD อะค่ะ
ได้ครับ ตัว AJD ครับว่าไงครับ
ตัวนี้พี่เด็กแนวมองยังไงคะ
ผมมองดีครับผมมองว่าราคานี่ผมก็รอให้ตัว
ดี
AJD เขาย่อลงมาเพราะว่าถ้าเกิดราคาเขาชนที่ 1.79 เนี่ยเขาจะติด cash balance
อ่าค่ะ
อาจจะย่อลงมานะครับผมว่าแนวรับประมาณบาท70ถึงบาท72น่าสนใจ
อือฮึ อ่ารับบาท70นะคะ
ใช่ครับ
อืมได้ค่ะพี่เด็กแนวขอบคุณนะคะ
ครับ โอเคครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ